คู่มือการปฏิบัติงาน เรื่อง การทดสอบอุปกรณ์เครื่องตรวจจับโลหะแบบมือถือ วัตถุประสงค์ของการจัดทำคู่มือ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานได้อย่างครบถ้วนถูกต้อง เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกัน สอง เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถลำดับขั้นตอนการทำงานได้อย่างถูกต้องไม่สับสน ขั้นตอนการปฏิบัติงาน หนึ่ง กรอกชื่อผู้ทดสอบ ตำแหน่ง ลายเซ็น ชื่อสนามบิน วันที่ตรวจ และเวลาลงในแบบฟอร์มกมรศูนย์สาม สอง นำอุปกรณ์ทดสอบไปทดสอบกับเครื่อง เอช เอช เอ็ม ดี จำนวน สาม ครั้ง สาม หากมีเสียงเตือนดังขึ้น ให้บันทึกผลการทดสอบ โดยทำเครื่องหมายถูก ลงไปในตารางผลการทดสอบครั้งที่ หนึ่ง สอง และ สาม ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ สี่ เครื่อง เอช เอช เอ็ม ดี ต้องมีเสียงเตือนอย่างน้อย สอง ใน สาม ครั้ง จึงจะถือว่าผ่านการทดสอบ หากมีเสียงเตือนดังขึ้นเพียงหนึ่งครั้ง หรือไม่ดังเลย จะถือว่าไม่ผ่านการทดสอบ ห้า นำแบบทดสอบอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยฉบับที่ทำการบันทึกผลการทดสอบเรียบร้อยแล้ว เสนอให้หัวหน้าชุดลงลายมือชื่อ และรวบรวมเป็นข้อมูลของแต่ละวันต่อไป และเสนอรายงานผลการทดสอบอุปกรณ์ต่อผู้อำนวยการท่าอากาศยาน ผ่านหัวหน้ากลุ่มรักษาความปลอดภัยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง